สอนวาดฮังเกียวดอนจากซานริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนหัวค่ะ ขีดเส้นโค้งมาแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดวงรียาวๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นส่วนของปาก ขีดเส้นหยักลงมาคล้ายๆตัว V ตรงนี้นะคะ จากนั้นวาดวงกลม2วงเป็นดวงตาใหญ่ๆค่ะ และลูกตากลมๆ2อันนะคะ จากนั้นวาดครีบปลาบนหัวค่ะ อ๋อ ลืมบอกค่ะ เจ้าฮังเกียวดอนเนี่ย เขาก็คือปลาสีฟ้านะคะ ที่จะมีคู่หูดูโอ เป็นเจ้าปลาหมึกสีส้มค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีออกจากใบหน้าทั้งสองข้างนะคะ ตรงนี้จะใส่แขนปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักค่ะ และก็วาดแขนอีกข้างเช่นกันค่ะ ต่อมาจะวาดส่วนลำตัวนะคะ ขีดลงมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วต่อด้วยขาค่ะ วาดเกล็ดปลาเป็นตัวยูแบบนี้เลยนะคะ เราจะเติมโบเล็กๆตรงนี้ให้เขาค่ะ จากนั้นจะเป็นเจ้าปลาหมึกสีส้มนะคะ ที่เป็นคู่ดูโอของเขาค่ะ วาดส่วนโค้งมา วาดวงกลมตรงนี้และวงกลมเล็กๆเป็นปาก จากนั้นดวงตาก็ขีดมาแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แฉกๆนะคะ เป็นหนวดเจ้าปลาหมึกค่ะ โอเค เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นดินสอไม้สีดำแล้วแต่ความสะดวกของอุปกรณ์นะคะ ก็ตัดเส้นตามเส้นที่เราร่าง เราอาจจะปรับขนาดมานิดหน่อยเพื่อความเหมาะสมของภาพค่ะ จากนั้นก็ไปลุยได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเก็บรายละเอียดก่อนแยกย้ายกันไประบายสีค่ะ ใครไม่ชอบโบสีดำก็ไม่ต้องถมตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮังเกียวดอนและเพื่อนปลาหมึกสีส้มของเขา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ